เฮ้ย เฮ้ยหนี
ฮะ
เฮ้ยนัดลูกค้าไว้
เออ
จะห้าโมงแล้วเนี่ยเร็วรีบแต่งหน้าแต่งตัวเลยเร็ว
อุ้ยยังไม่แต่งหน้าเลยอ่ะทำไหมเนี่ย
เร็วเร็วเร็วรีบเลย บีเสร็จยังเร็วเร็ว
แป๊บนึง
เออเร็วเร็วเร็ว
เนี่ยเขียนตาแล้วเนี่ย
เฮ้ยบีมันจะไม่ทันแล้วนะจะห้าโมงแล้วนะ
แป๊บนึงปัดแก้มแล้ว
โอ้ยเร็วๆดิบี
อุ้ยแรงอะไรแรงหนาน่ะหน้าไม่สวยเดี๋ยวลูกค้าก็ไม่ซื้องานหรอก
รถก็ติดเนี่ยตอนเนี้ยเร็วๆดิ บีไม่ทันแล้วเร็วๆไปเถอะ
เออเออเสร็จแล้วอุ้ยเร่งเลยนักหนาเนี่ย
เชี่ย เธอหน้าเทาหรือว่าเราฝันไป เฮ้ย มึงหลับไปปะเนี่ย นึกผี
เขาเองยังไม่ตายทำไมอ่ะ
นี่ทาแป้งผิดเบอร์เลยใช่ไหมเนี่ย